สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกมาปลูกนะคะ เอารากผักชีฝรั่งนะคะ มาปลูกมาลงมาลงในกระถางนะคะ เหมือนแบบนี้นะคะ ที่เราลงเอาไว้นะคะ เราใช้รากหมดเลยนะคะ อันนี้เราก็ใช้รากนะคะ เราซื้อผักชีฝรั่งมาแต่เราจะเอาตัดรากให้ก็เหลือแค่นี้นะคะ แล้วเราเอายัดใส่ลงไปนะคะเนี่ยค่ะเสียบลงไปนะคะ อันนี้แล้วก็เราดินนี่เราผสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่น้ำหมักแล้วก็ดินนะคะ ดินผสมปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็เอาน้ำนี่นะคะ ใส่ลงไป เราจะใช้นี่นะคะ เจาะนะคะ เพื่อที่เราจะให้เราจะเอาต้นรากนี่ค่ะ ลงไปในนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ลงไปแบบนี้นะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่แหละค่ะ แล้วเราก็ใช้มือก็ได้ เพราะว่าดินเขายังไม่แน่นเนาะ ดินเขายังไม่แน่น เราก็ปลูกไปนะคะ ใช้รากอันนี้นะคะ ปลูกลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเองนะคะ ขึ้น ซื้อมาเราก็ไม่ต้องไปนั่นนะคะ ประหยัดไปไปหลายอย่างนะคะ นี่นะคะ เราปลูกเป็นกระถางกระถางไปเลยนะคะ เอามาเพาะใช้ในพืชสวนครัวเห็นไหมคะ แล้วเราใช้ใบไม้นี่รองนะคะ ใบไม้แห้งที่อยู่บนต้นนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้แห้งที่อยู่ตรงนี้นะคะ นู่นนะคะ ที่รากแห้งๆนะคะนั่นแหละมีประโยชน์นะคะ แล้วเราก็เอามา เอามานี่ค่ะ เอามาลองตรงนี้นะคะ รองตรงนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ เสียบไปข้างๆนะคะ แบบนี้แหละ ง่ายๆ ประหยัดไปหลายอย่างถ้าโตแล้วนะคะ ยิ่งอากาศเย็นๆนะคะ ก็จะขึ้นง่ายนะคะ เราก็มาส่วนมากจะขึ้นมาปลูกช่วงเย็นๆนะคะ เพราะช่วงเช้าเราก็ยังไม่มีเวลานะคะ เราก็มาเอาเวลาว่างมาปลูกนะคะ มาปลูกเอามาลงในกระถางนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเขาก็โตเขาเองนะคะ พอรากเขาลงดินแล้วนะคะ รากลงดินแล้ว นี่นะคะ มีที่น้อยก็ใส่ไปค่ะ ไม่เป็นไรหรอก นี่เสียบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เสียบลงไปจ้า เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินเนี่ย เดี๋ยวเราก็ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตรงนี้มันมันแคบไปก็ไปเพิ่มอยู่ที่กระถางอื่น เสียบตรงไหนที่ว่างแล้วก็เสียบไปค่ะ เพราะเนื้อที่เราไม่มีใช่ไหม เราก็เสียบลงไป นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ เราเสียบลงไปนี่เลยจ้ะ อันนี้เราก็เสียบลงไปนะคะ ค่ะอันนี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอารากผักชีนะคะเอามาเสียบ นะคะเอามาเอามาปลูกในกระถางนะคะให้เขาโตแล้วเราก็จะเอามา เอามาใช้ในครัวเรือนนะคะก็ขอเป็นคลิปนะคะคลิปสั้นๆนะคะคลิปแนะนำว่าการที่เราซื้อผักชีมีรากเอามาปลูกได้ไหมได้นะคะปลูกเสร็จเดี๋ยวเขาจะขึ้นขึ้นรากของเขาเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งให้ดีกว่านี้นะคะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะที่รับชมนะคะ ก็จงมีมีความสุขนะคะเราทำพืชสวนครัวบนบ้านนี่เรามีความสุขนะคะได้กินด้วยได้ประหยัดด้วยนะคะค่ะแค่นี้นะคะสสวัสดีนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนปลอดภัย บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะสาธุค่ะ